ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการแก้แบนนะครับของคนที่ไม่ได้ขับ Grab นานเกิน หก เดือนนั่นเองนะครับซึ่งประสบการณ์อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของหนึ่งนะครับเนื่องจากหนึ่งไม่ได้ขับ Grab นานเกิน หก เดือนนะครับก็เลยโดนปิดระบบชั่วคราวนะครับวันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับว่าวิธีการเปิดระบบเนี่ยต้องทำยังไงกันบ้างนะครับก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวิธีเนี่ยมันจะยากหรือเปล่านะครับแต่ก่อนจะไปดูนะครับหนึ่งนะครับได้พาทุกคนนะครับไปที่ศูนย์ย่อยรามคำแหงนะครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอเบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับทุกคน
คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่นะครับก็คือคลิปนะครับที่หนึ่งเดินทางไปที่รามคำแหงนะครับนึกว่าจะช่วยอะไรได้เยอะนะครับก็คือไปถึงนะครับเขาก็ให้สแกน
ห้ามเข้านะครับเขาก็จะมีพวก ข้อมูลต่างๆไว้นะครับ เป็นพวกสมัคร
คิว อาร์ Code หน้า
เพิ่มเพื่อนสนใจสมัครร้านค้าติดต่อข้อมูลของหนึ่งก็มาติดต่อข้อมูลนะครับก็เดี๋ยว
บริษัทของเขานั่นเองนะครับแล้วก็ให้คุยกันในไลน์นั่นเองนะครับสรุปว่าเดินทางไปเนี่ย เสียเวลาเปล่าจริงๆนะครับก็คือต้องสแกนคิวอาร์
ขั้นตอนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับตอนนี้
Code แล้วก็คุยกันใน ไลน์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า
รอเขาเช็คข้อมูลก่อนนะครับเขาบอกว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะ
ถ้าเดินทางไปเนี่ยเราก็สามารถสอบถามอะไร
ดุนะ
ได้ที่ข้างหน้านะครับแต่เขาก็จะโยนมาอยู่ดีนะครับว่า
ก็ ถ้าเราแบบเดินมาเออเขาอาจจะด่าเราก็ได้นะครับ
คุยกันในไลน์นะครับอะไรประมาณนี้นะ
ไม่เป็นไรนะ
ขั้นตอนแรกนะครับในการเปิดระบบนะครับให้เพื่อนๆนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ หนึ่ง ขึ้นไว้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ คิว อาร์ Code นี้นะครับเป็น คิว อาร์ Code ของทางศูนย์ย่อยนะครับรามคำแหงนั่นเองนะครับเพราะว่าหนึ่งไม่รู้ศูนย์อื่นเป็นยังไงนะครับแต่ว่าอันเนี้ยหนึ่งไปถึงศูนย์มาเลยแล้วไปก็เสียเวลาเลยนะครับเพราะว่าพอไปถึงเขาก็ให้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่ไปคุยกับเขาใน ไลน์ อยู่ดีนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยที่หนึ่งไปเนี่ยโอ้โหเจอคนมาจากสมุทรปราการเหมือนกันเนี่ยมาแล้วก็มาอ้าวต้องมาสแกนอีกเหรออะไรผมมาตั้งไกลสรุปว่าก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยอะไรแบบนี้นะครับก็สแกนไว้ดีกว่านะครับสแกนเสร็จเนี่ยง่ายเพื่อนๆอยากถามอะไรได้เลยนะครับนอกจากเรื่องการเปิดระบบนะครับหลังจากที่สแกนเสร็จนะครับถ้าเราจำอีเมลหรือว่า password หรือว่า ไอ ดี อะไรต่างๆที่เราสมัคร Grab เนี่ยเนื่องจากเราไม่ได้ขับนานใช่ไหมจำไม่ได้นะครับให้เรานะครับถามทางไลน์เข้าไปได้เลยนะครับเขาก็จะขอชื่อนามสกุลเบอร์โทรรหัสบัตรประชาชนอะไรแบบนี้นะครับที่เคยสมัคร Grab ไว้เนี่ยเขาก็จะดูว่าเออเอกสารมันเคยมีหรือเปล่าหรือว่าเอกสารนี้เคยอยู่ในระบบหรือเปล่าถ้าเราจำไม่ได้เนี่ยถามเขาได้เลยนะครับแต่สำหรับหนึ่งเนี่ยหนึ่งจำได้เลยนะครับก็เลยมาสู่ขั้นตอนถัดไปนะครับขั้นตอนถัดมานะครับเราก็กลับไปที่แอปพลิเคชัน Grab ของเรานะครับเราก็กดส่งเอกสารไปได้เลยนะครับที่เราโดนแบนไว้นั่นเองนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่จำไม่ได้เนี่ยอย่างที่มือบอกไปนะครับติดต่อทางไลน์ของทางศูนย์ย่อยได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาประสานงานให้นะครับแต่ถ้าเกิดใครจำได้แล้วเนี่ยล็อกอินเข้าไปนะครับแล้วก็กดคำว่าส่งเอกสารนะครับ เมื่อกดไปเสร็จนะครับเขาก็จะบอกนะครับให้เรารอ หนึ่งถึงสาม วันนะครับเพื่อที่จะรับลิงก์ส่งเอกสารเพิ่มเติมนะครับแต่ของหนึ่งนะครับหนึ่งรอไม่นานนะครับหนึ่งรอประมาณแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับเนื่องจากวันนั้นเนี่ยที่หนึ่งทำเนี่ยเป็นวันจันทร์นะครับเหมือนจะเป็นวันเริ่มต้นของวันทำงานนะครับก็อาจจะการทำงานค่อนข้างที่จะรวดเร็วหน่อยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับเป็นการเดาล้วนๆนะคือรอไม่ถึงชั่วโมงนะครับเขาก็จะส่งข้อความมานะครับว่าสวัสดีค่ะคุณแล้วก็จะเป็นชื่อของเรานะครับทาง Grab ได้รับคำร้องขอเปิดระบบของท่านแล้วกรุณาไปที่ reboarding grab dot th เพื่อส่งเอกสารประกอบการนะครับเมื่อเราได้ข้อความนี้แล้วนะครับให้เรานะครับจิ้มลิงก์ไปเลยนะครับจิ้มลิงก์ส่งเอกสารประกอบไปได้เลยนะครับและก็เขานะครับจะให้เราล็อกอินนะครับบัญชี Grab ของเรานะครับเพื่อนๆก็ล็อกอินไปนะครับเป็นอีเมลอะไรของเรานั่นเองนะครับเมื่อเข้าไปเสร็จนะครับเราก็ส่งเอกสารทุกอย่างให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับรูปถ่ายหน้าตรงบัตรประชาชนใบขับขี่ บุคคลที่ติดต่ออะไรที่เขาเขียนว่าบังคับบังคับบังคับเนี่ยเพื่อนๆส่งเอกสารไปให้หมดเลยนะครับเมื่อเราส่งเอกสารหมดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะพาเข้ามาสู่นะครับว่าคุณได้ส่งใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเราสมัครใหม่เลยนั่นเองนะครับแต่เนี่ยเราร้องขอเปิดระบบนั่นเองนะครับทาง Grab นะครับก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับว่าขอบคุณนะครับคุณชื่อเรานะครับสำหรับการสมัครขับ Grab รอรับผลทางสมัครผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับหรือติดตามได้ใน Leaderboard นะครับที่เขาส่งลิงก์มาให้นะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็รอทางเขานะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับหรือเรากดลิงก์ไปดูสถานะของเราได้นะครับแต่ของหนึ่งเนี่ยวันนั้นเนี่ยทำเนี่ยรอไม่นานเลยนะครับคือไปทำสองชั่วโมงอ่ะและอีกชั่วโมงนึงนะครับเขาก็จะส่งมานะครับสวัสดีค่ะคุณเป็นชื่อของเรานั่นเองนะครับอีกเพียงขั้นตอนเดียวทำแบบทดสอบในการใช้แอปเพื่อเปิดระบบคลิกลิงก์ที่เขาส่งมาให้เลยนะครับเขานะครับก็จะพาเราเนี่ยเข้าไปสู่ในลิงก์ของ Academy ของทาง Grab นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับต้องดูวิดีโอทั้งหมดที่เขามีมาให้นะครับของหนึ่งเนี่ยยี่สิบแปด คลิปนั่นเองนะครับดูและก็ทำการทดสอบนะครับส่วนแบบทดสอบเนี่ยจะเป็นแบบทดสอบที่สามารถทำซ้ำทำซ้ำได้นะครับหนึ่งวิดีโอดูจบจะมีแบบทดสอบนะครับแต่ว่าบางวิดีโอก็ไม่มีก็ช่างมันนะครับอันไหนมีเราก็ทำไปนะครับเมื่อเราทำแบบทดสอบเสร็จนะครับเราก็กดส่งไปเป็นปกตินะครับเราก็กลับมาดูวิดีโอใหม่วิดีโอใหม่นะครับจนครบยี่สิบแปดวิดีโอนะครับซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นการใช้แอปพลิเคชัน Grab นะครับช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ Windows เกี่ยวกับระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์นะครับที่ค่อนข้างที่จะง่วงนอนมากเลยนะครับใช้เวลาอบรมตอนนั้นเนี่ยที่หนึ่งดูคลิปเนี่ยอยู่ด้วยกันประมาณสองชั่วโมงนะครับเพราะเราไม่สามารถกดข้ามอะไรได้เลยนะครับบางคลิปเนี่ยห้านาทีบางคลิปหกนาทีบางคลิปสิบนาทีก็มีนะครับหนึ่งก็เปิดทิ้งไว้นะครับเพราะว่าเรื่อง Windows เรื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งรู้หมดแล้วนั่นเองนะครับอันไหนที่เพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆก็ดูได้นะครับศึกษาเป็นความรู้ไปนะครับเหมือนเป็น Academy ให้เราเรียนรู้นะครับทั้งหมดยี่สิบแปดคลิปนะครับสองชั่วโมงนะเกือบสองชั่วโมงนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราดูอะไรเสร็จนะครับมันไม่มีปุ่มกด Success หรือว่าปุ่มอะไรที่เรากดส่งข้อมูลเลยนะครับทุกคนมันจะขึ้นว่า ยี่สิบแปดทับยี่สิบแปด นะครับด้านบนนะตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับติดตามผลนะครับโดยการนะครับทักไปทาง ไลน์ ที่หนึ่งให้สแกนตั้งแต่ต้นนะครับนั่นก็คือของทางศูนย์ย่อยนะครับบอกว่าเราทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็แคปอย่าลืมแคปหน้าจอตรงที่เราทำแบบทดสอบไว้ด้วยนะครับ ยี่สิบแปดทับยี่สิบแปด เนี่ยแล้วเราก็ส่งไปทางศูนย์ย่อยนะครับของทางรามคำแหงนะครับที่หนึ่งให้สแกน คิว อาร์ Code ไปนั่นเองนะครับเพราะก่อนหน้านี้หนึ่งหาตั้งนานนะครับหาวิธีตั้งนานนะครับว่าเอ้ยทำไมกดส่งไม่ได้และเขาจะรู้แล้วได้ไงว่าเราทำแบบทดสอบเสร็จแล้วหนึ่งก็เลยส่งไปหาทางศูนย์ย่อยนั่นเองนะครับและเขาก็ตอบกลับมานะครับว่าอ๋อพี่ทำแบบทดสอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเหลืออีกขั้นตอนเดียวนะครับพี่ต้องส่งเอกสารตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ เอส เอ็ม เอส ไม่มีการแจ้งเตือนมานั่นเองนะครับอย่างที่หนึ่งบอกนะครับ ติดต่อไปทางศูนย์ย่อยเนี่ยง่ายสะดวกรวดเร็วมากกว่านะครับก็นั่นแหละหนึ่งก็เลยติดต่อไปทางศูนย์ย่อยในอีกวันนึงนะครับเพราะว่าวันนั้นมันสองทุ่มแล้วมันเลยเวลาการทำการไปแล้วดูคลิปกะอะไรดูคลิปวิดีโอกว่าจะจบคลิปอบรมคลิปอะไรกว่าจะจบนะครับนู่นอ่ะสองสามทุ่มนั่นแหละครับก็วันถัดมาหนึ่งก็เลยนั่นแหละทักไปนะครับเขาก็เลยส่งนะครับการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมมาให้นะครับเราก็กรอกข้อมูลของเรานะครับตามที่มีมาให้กรอกเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะครับว่ากรอกอะไรกันบ้างนะครับแต่ไม่เยอะหลังจากนั้นนะครับเราก็ส่งกลับไปหาเขาเหมือนกันนะครับที่ศูนย์ย่อยนะครับว่าอ๋อส่งประวัติเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและทางศูนย์ย่อยเขาจะบอกว่านะครับพี่ๆนะครับรอเปิดระบบได้เลยนะครับ สามถึงเจ็ด วันนะครับเออตอนแรกหนึ่งนึกนึกว่าจะรอนานนะครับของหนึ่งเนี่ยเปิดระบบภายในสามวันนะครับหนึ่งทำวันจันทร์วันพุธหนึ่งเปิดระบบแล้วนะครับแล้วเขาเขาเขียนว่า Grab ได้ทำการเปิดระบบให้ท่านใหม่แล้วเริ่มรับงานทันทีนะครับโหลดแอปนู่นนี่นั่นต่างๆนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆหลังจากดูแบบทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยต้องต้องทำตามที่หนึ่งบอกนะครับส่งไปที่ศูนย์ย่อยไม่งั้นเพื่อนๆหาไม่เจอเหมือนหนึ่งแน่เลยนะครับอย่างหนึ่งเนี่ยหนึ่งก็ไปดูเอ้าเราทำยี่สิบแปดทับยี่สิบแปดแล้วเฮ้ยไม่เห็นมีปุ่มให้ส่งเลยก็ไปเลยไปดูแบบหมวดอื่นๆนะครับที่เป็นคอร์สอื่นๆก็เป็นยี่สิบเก้าทับยี่สิบแปด สามสิบทับยี่สิบแปดซึ่งเราดูเกินเกินที่ limit ที่เขาแบบให้เราดูแล้วนะครับจนหนึ่งต้องทักไปถามทางศูนย์ย่อยนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็เออเราได้ความเข้าใจไม่งั้นเนี่ยอาจจะรอนานนะครับอาจจะรอเป็นเดือนสองเดือนก็ได้นะครับถึงว่า Grab จะทำระบบให้นะครับซึ่งศูนย์ย่อยเนี่ยจะเหมือนตัวประสานงานไปทางศูนย์ใหญ่แบบรวดเร็วมากกว่านะครับซึ่งอย่างที่หนึ่งบอกไปนะครับว่าติดต่อทางศูนย์ย่อยเนี่ยดีที่สุดนะครับก็วันนี้นะครับหนึ่งมีเรื่องมาแชร์นะครับเพียงเท่านี้นะครับอาจจะดูยาวๆหน่อยนะครับแต่หนึ่งพยายามรวบรวมมาให้แล้วนะครับเป็นแบบสำหรับคนที่ไม่ได้ขับนานและอยากจะกลับมาเปิดระบบ Grab ใหม่นะครับก็ลองทำตามหนึ่งดูแล้วกันนะครับแต่อย่างที่หนึ่งบอกไปอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code นะครับของทาง Grab ศูนย์ย่อยไว้นะครับอยากรู้เรื่องอะไรถามเขาง่ายกว่าเผื่อๆถามง่ายกว่าหนึ่งนะครับแต่เขามีเวลาทำการของเขานะครับก็ลองสแกนไปได้ดูนะครับเดี๋ยวหนึ่งขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นะครับก็วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับก็นะครับเตรียมหมอนไว้เลยนะครับสำหรับการดูนะครับคอร์สหรือว่าอบรมต่างๆของทาง Grab นะครับก็วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับทุกคน
เป็นต้องทำการ Restart
หนึ่งก็
หากต้องการ Restart อุปกรณ์ของคุณให้คลิกที่ปุ่ม Restart
นั่งฟัง บทเรียน Academy ของ Grab นะครับซึ่ง
แล้วเลือก
ใครเป็นคนทำคลิปเอ่อ
มีสิ่งที่ระบบปฏิบัติการ
ไอ้พวกนี้นะครับคือใช้สำเนียงใช้คำพูดอะไรแบบนี้ที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากมากเลยนะ
สามารถทำได้มากมาย เพื่อให้คุณสามารถใช้คอมพิวเตอร์ของคุณเพื่อทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จลุล่วง
เข้าถึงยากแบบ ยากอะแบบจากคนไม่มีความรู้กลายเป็นแบบไม่มีความรู้หนักกว่าเดิมเพราะว่าเอ่อระบบปฏิบัติการ Windows หนึ่งจุดศูนย์ อะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆลองไปฟังดูนะครับคนที่โดนแบนอยู่เหมือนหนึ่งเนี่ยแหละเนี่ยมันมีหลักสูตรทั้งหมดยี่สิบแปดหลักสูตรนะครับเราต้องดูนะครับตอนนี้หนึ่งเพิ่งถึงหลักสูตรที่สิบเลยนะครับหลักสูตรประมาณแบบห้านาทีบ้าง สองสาม นาทีบ้างแล้วก็หลักสูตร Windows อะไรไม่รู้เนี่ยก็ต้องรอ
ก็ตาม
ดูจนจบนะครับเดี๋ยวให้ดู
การสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานั้นเป็นเรื่องที่ง่ายๆ
ฟังเสียงทุกคนฟังเสียง
เริ่มต้นด้วยการเปิดไฟล์ Explorer ซึ่งคุณสามารถหาได้จากแถบงาน หรือค้นหาได้ในแถบค้นหา
พาง่วงมากเลยนะครับก็โอเคเดี๋ยวขออบรมก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาสรุปอะไรให้ฟังให้หมดเลยนะครับทุกคน